สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง POPofpatriot ครับผม วันนี้นะฮะ น้องๆ ทีเร็ก 2 by 2 Tomorrow by Together ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในที่สุดก็ come back เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ครั้งนี้นะฮะ หลังจากที่เราได้เห็น teaser ต่างๆออกมาคือความ visual ความคอนเซปต์ที่มีความ dark ความหลอน ความฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยแบบชัดเจนมากแล้วก็เรารู้สึกว่าโคตรน่าสนใจ โดยเฉพาะที่ก่อนหน้านี้ comeback หลังๆที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปแบบของแบบเพลงร็อกอะไรอย่างงี้เนอะก็เหมือนกับเป็นแบบ signature ของ 2 by 2 ไปแล้วอะเนาะเราก็เลยแอบรู้สึกว่าครั้งนี้จะมาในรูปแบบร็อกเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เพราะว่าหลังจากที่เราได้ฟัง snippet ของแต่ละเพลงในอัลบั้มนะฮะในเขาเรียกว่าอะไรนะ medley teaser ใช่ไหมก็คือ เรารู้สึกว่า Good Boy Gone Bad อะมีรูปแบบของเพลงที่ค่อนข้างต่างออกไปจาก comeback ที่ผ่านๆมาเนาะเรารู้สึกว่าเออมันมีความ dark แต่ว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมี element ของความเป็นร็อกอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าหนักที่เราได้ฟังถ้าเราจำไม่ผิดนะ มันมีความเป็น dance track มากกว่าที่ผ่านๆมาทุกคน เดี๋ยวไปดูกันละกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ จะมีความหลอนมากแค่ไหนหรือว่าจะยังเป็นร็อกอะไรยังไงอยู่ไหมนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะครับ โอเคทุกคนพร้อมแล้วฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับ Good Boy Gone Bad นะฮะ มา3 2 1โอ้ ถูกขยะเหรอ เฮ้ย ยังมีความเป็นร็อกอยู่นะ sound ดนตรีคือร็อกอยู่นะ โห ยอนจุน ยอนจุนเมื่อกี้น่าดีมาก Six Feet Under เนี่ยดูดิ ดูช็อตนี้ดิทุกคน โอ้โห หน้าแต่ละคน เฮ้ย เหมือนความเป็นร็อกมัน drop ไปปะ โอ้ โอ้ เฮ้ยมีความแบบ thriller โอ้ เฮ้ย element แบบ ความแบบ ร็อกยังอยู่เยอะอยู่นะ โอ้ Soobin โหทำไม comeback นี้บอมกิวคือ visual สุด เนี่ย เฮ้ย ร็อกร็อกเว้ย แต่แบบผสมผสานความเป็น dance track กับร็อกอะ โหชอบความกระซิบอะ หัว เออ โอ้มา ชอบแฟชั่นจังเลยอ่ะยอนจุน อู้ คอนเซ็ปต์นี้แอบเข้ากับน้องไข่นะเนี่ย เดี๋ยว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  เปลี่ยนการใช้เสียงไปอีกแล้วอ่ะแทฮอน โอ้ โหยังมีความ grunge อยู่นะ ชอบท่อน Soobin อ่ะมันเหมือนอยู่ในแบบ อยู่ในภวังค์อยู่ในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เหมือนแบบ บรรยากาศแบบโบสถ์หนังผีอะไรเงี้ยโอ้ แต่ vibe มันทำให้เรานึกถึง K-pop Gen 2เหมือนกันนะ vibe ของเพลง มัน choreo เท่ว่ะ โอ้ย MV โอ้ เปลี่ยนการใช้เสียงอีกแล้วจ้าแทฮยอน Oh my god Oh my god Damn แป๊บนึงนะขอย้อนท่อนยอนจุนคือโคตรดี การใช้เสียงของการแรปแล้วก็ movement สายตรงสายตาและความแบบหัวเราะเมื่อกี้ โอ้โห การแบบเปล่งเสียงออกมา ดูสายตาดิ ดู acting เขาดิ ชอบความ
I like them back.
โว้หนังผีมากอ่ะมีความฮอลโลวีนสูงมาก เฮ้ยเพลงนี้โคตร joy อ่ะภาพ MV สวยมาก my god element ดีมากอ่ะ ฉากเมื่อกี้โว้ โว้ เหมือนแบบมีความแบบ สวดสวดเนาะ shit แล้วดู smirk เมื่อกี้ของบอมกิว ดู smirk เฮ้ยเพลงนี้แม่งครบรสว่ะ แล้วเราชอบความแบบ dark dark อย่างงี้ความหนังผีอะชอบมาก เจม เฮ้ย คือ comeback ครั้งนี้ทุกคน บอกเลยว่า element ความเป็นร็อกยังอยู่ชัดเจนมากๆ คือแบบ element ของเครื่องดนตรีที่อยู่ในเพลงร็อกอะไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเบสอะไรอย่างงี้ก็ตามอะคือยังชัดเจนว่ามีความเป็นร็อก แต่ว่าการเอามา twist ให้กลายเป็น dance track ใช่ไหม แล้วก็ด้วยความที่แบบใส่คอนเซปต์ความ dark ความหม่น ความหลอนเข้าไปอ่ะ มัน เฮ้ย มันทำให้แบบเพลงนี้มีหลายแง่มุมหลาย element หลายอย่างให้เราแบบ ต้องวิ่งตามอ่ะ ให้เราแบบหยุดอยู่นิ่ง ๆ ไม่ได้ มันทำให้เราเซอร์ไพรส์เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เลยอ่ะ แล้วดูการดู MV ด้วยอ่ะทุกคน element ของ MV มันก็คือสำคัญใช่ปะและ MV เพลงนี้คือเหมือนกับมีความ cinematic มาก ๆ การถ่ายทำอะไรเงี้ย element ของเอฟเฟกต์แต่ละอย่างคือโคตรสวย การใช้แสงการเล่นเงา acting ของน้องๆทุกคนก็คือ อินในบทบาทความเป็น ผีฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราชอบด้วยความที่คอนเซปต์อะมันมีความ dark ความ horror มันจะมีท่อนโดยเฉพาะท่อนที่เป็นแบบไม่แน่ใจมันเป็นท่อนฮุกหรือเปล่าจำไม่ได้อะมันมีท่อนหนึ่งอะท่อนที่แบบ Soobin ร้องด้วย แล้วก็มีที่บอมกิวร้องด้วยอะมันเหมือนอยู่ในภวังค์หรือว่าอยู่ในโบสถ์มันทำให้ vibe ของความเป็นแบบหนังผีแบบ The Nun อะไรอย่างงี้เข้ามาในหัวเราอะทุกคนเราชอบมากเลย element แบบนั้นนะฮะมันไม่ใช่อะไรที่แบบ predictable มันเป็นอะไรที่เหมือนกับมีความ complicate ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย element ที่มันมีความ sophisticate โคตรชอบ เอาจริงมันก็ on the nose ว่ามันเป็น horror แต่ด้วย element ทุกๆ อย่างอะมันแบบมันไม่ทิ้งคอนเซปต์อะมันอยู่ในทุกอณูของเพลงเลยอะความ horror ความหม่นอะชอบมาก มันคือศิลปะจริงๆนะเพลงนี้บอกเลย ถ้าเกิดแบบลองเจาะฟัง เดี๋ยวต้องไปเจาะฟังแต่ละท่อนแต่ละส่วนอะไรเงี้ย มีอะไรมากกว่าที่เราได้ฟังในรอบแรกนี้แน่ๆ และคืออีกอย่างหนึ่งที่ต้องการจะบอกคือแฮฮยอนในเพลงนี้ การใช้เสียงของเขาอะปกติที่เราได้ยินอะเราก็รู้อยู่แล้วว่าเสียงดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็น high note หรือว่า character ของเสียงที่มันมีความ raspy การใช้ความแบบแหบให้เป็นประโยชน์อะมันแบบเหมาะกับเพลงร็อกใช่ไหม แต่ว่าในเพลงนี้เราได้เห็นหลายแบบของเสียงมากเลยนะ head tone หรือว่าแบบการใช้เสียงแบบเบาๆลอยๆ แล้วก็มีบางท่อนที่เน้นการใช้เสียงแบบหางเสียงอะยังมีความแบบสไตล์ของเขาอยู่อะมีความ raspy ทิ้งหางเสียงแบบแปลกๆอะไรเงี้ยคือชอบมาก การใช้เสียงแต่ละท่อนของแทฮยอนคือต่างไปเรื่อยๆเลยอะท่อนแรกท่อนฮุกท่อนอะไรอย่างเงี้ยคือ คือไม่เหมือนเดิมเลยท่อน bridge ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งท่อน hook ก็เป็นการใช้เสียงอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือโคตรเก่งอะทุกคนต้องชมเรื่องนี้มากๆ อีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงคือเรารู้สึกว่า comeback เนี่ย เป็น comeback ที่บอมกิวโคตรโดดเด่น คือหน้าโคตรดีแล้วด้วยทรงผมด้วยสีผมนี้ด้วยมั้ง หน้าเด่นมากหน้าแบบโคตรดีแล้วแต่ละซีนที่ออกมาทุกคนรู้สึกแบบมีออร่าทั้งที่อยู่บนถุงขยะถุงดำเยอะๆ อย่างนั้นนะทุกคนบอกเลยว่าเป็น era ของบอมกิวก็ว่าได้นะฮะ หลังจากที่เราได้เห็น MV เพลงนี้ แต่ใดๆก็แล้วแต่นะฮะ main เราก็ยังอยู่ในใจเหมือนเดิม น้อง Soobin ของเราถึงแม้ปกติจะดูเป็นคนแบบว่าน่ารักเดือดาในบางทีนะฮะ แต่ว่าในเพลงนี้คือมีความ dark ต่อยเตยกระจกจนเลือดออกมือเป็นแผลนะฮะ เท่อยู่เด้อประมาณนี้ฮะทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับ comeback ครั้งนี้ คิดยังไงกันบ้างกับเพลงนี้นะฮะ Good Boy Gone Bad นะ ก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์นะฮะ ชอบท่อนไหนชอบ element อะไรของเพลงก็มาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟังได้นะฮะ แล้วก็สำหรับอัลบั้มนี้นะฮะ แล้วก็ pre-order ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Thursday's Child จริงๆ ชื่ออะไรนะ มินิโซไม่ใช่มินิโซมินิโซดเหรอ มินิโซด2เหรอ อัลบั้มชื่อว่า Minisode 2 Thursday's Child นั่นแหละทุกคนเรา pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมาเมื่อไหร่นะฮะ ถ้าเกิดมันมาเร็วก็เดี๋ยวอาจจะมา unbox ให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากดูก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่มาดูด้วยกันจนถึงจบคลิปนะ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ วันนี้ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย